ต่อไปเป็นชุดโครงหลังคาแล้วนะ หลังคาที่จอดรถแบบประหยัดนะ ตัวนี้ทำไปทำมาคิดว่าจะทำได้หลายตัวนะครับ ก็ทำได้มาออกมาตัวเดียว มันก็ไม่น่าจะเกินมากกว่านี้นะ หรือว่าเอ่อถ้าคิดไอเดียขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนนั้นก็คิดว่าจะมีหลายตัวแต่มันก็ไม่มีนะ มันก็มาอยู่ตัวเดียวนะครับ มันเป็นโครงเพิงง่ายๆนะครับ เพื่อนๆอยากทำนะ อะไรที่มันง่ายๆถูกๆประหยัดประหยัดสามคูณสาม สี่คูณสี่เนี่ยเป็นอะไรที่ประหยัดที่สุดแล้วนะ แล้วก็ใส่หลังคาเมทัลชีทเข้าไปนะครับ อย่าไปทำแบบโอ้หลังๆมาเนี่ยช่างโรจน์ทำที่มันมันแบบเออไม่มีเสากลางเนี่ยนะครับทำไปทำมาเนี่ยเพื่อนๆชอบนะเพื่อนๆชอบ แต่พอคิดค่าใช้จ่ายคิดค่าของมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะไปมาก็บอกอยากได้แบบประหยัดแบบประหยัดแบบประหยัดเพื่อนๆก็ต้องดูแบบนี้นะครับสามคูณสาม สี่คูณสี่เนี่ยไม่เกินนี้นะครับถ้าเริ่มห้าเริ่มหกมันจะไม่ประหยัดแล้วนะแต่ค่าของต่อตารางเมตรเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันแต่ใกล้เคียงกันเนี่ยในปริมาณต่อตารางเมตรนะครับถ้ามันต่อตารางเมตรมันเกินไปสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยพอคูณต่อตารางเมตรไปแล้วเนี่ยมันจะกระโดดแล้วนะงั้นถ้าอยากได้แบบประหยัดนะครับนี่อย่างนี้นะสามคูณสาม สี่คูณสี่อะไรประมาณนี้นะครับตั้งเสามันเข้าไปนะถ้าเราไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหอยากเอาเรือเข้าไปจอดหรือว่าไม่ได้เลยรถผมกว้างห้าเมตรผมจะเอารถห้าเมตรเข้าไปจอดอ้าวงั้นต้องไปดูแบบนั้นแล้วทำโครงถักทำยาวๆงั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะแพงแพงไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอยู่ในสถานที่หรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ช่างมีความรู้ไหมครับเพื่อนๆไม่มีความรู้แล้วช่างมีความรู้หรือเปล่าช่างทำได้ไหมช่างประกอบถูกหรือเปล่าไม่ใช่ช่างบอกเฮ้ยอย่างนี้ผมทำไม่ได้ผมทำได้แบบนี้แล้วก็ไม่ตรงตามแบบไม่ตรงตามรายงานคำนวณนะครับอันเนี้ยเรื่องใหญ่เลยนะครับทำไปแล้วมันขึ้นไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ช่างถ้าทำแบบนี้ช่างอย่าทำเลยช่างออกไปเลยเพื่อนๆไล่ช่างได้หรือเปล่าโหถึงตอนนั้นเนี่ยมันโคตรลำบากใจเลยนะครับมันโคตรจะลำบากใจเลยนะตังก็เสียไปแล้วของก็ซื้อไปแล้วเหล็กก็ตัดไปแล้วช่างมาทำอย่างนี้ดื้อแบบนี้อีกโอ้โหจบจบนะครับนั้นทุกเลยอ่ะงั้นถูกๆประหยัดประหยัดแนะนำแบบนี้นะครับเสาคือจันทันอะเสรัดให้มันรอบแล้วก็ใส่หลังคาเมทัลชีทเข้าไปล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วเห็นจะๆเลยนะครับเป็นคลิปหนึ่งนะคือทำเพิงอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ายาวๆเลยนะครับแล้วก็ยึดพุกไม่ดียึดพุกไม่ดียึดตีนเสาไม่ดีพายุมานั่นแหละบินเลยหกเมตรเนี่ยบินเลยบินเห็นเห็นเลยนะครับคนจะบินไปด้วยเพราะคนคิดว่าไปไปเกาะฐานเสาแล้วหลังคาไม่บินนะครับอันตรายมากนะพอมันบินขึ้นมาเนี่ยเหล็กไอเสาเนี่ยมันไม่มันไม่รู้จักมันไม่จำหน้าตาของเจ้าของนะมันจะฟาดหัวคนเอานะครับมันเหมือนล่มเลยอ่ะแค่ ร่มขายของเนี่ยเราไปถือเอาไว้เนี่ยมันยังพาเราบินเลยนะนี่หลังคาทั้งหลังนะคนสองคนมันเอาไม่อยู่แล้วนะครับงั้นอยากได้ประหยัดประหยัดถูกๆนะครับขอด้วยครับแบบนี้แหละตั้งเสามันเยอะๆนะครับสามคูณสาม สี่คูณสี่ประหยัดสุดแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยใช้คายื่นออกไปห้าสิบเซนหนึ่งเมตรทำได้อย่างนี้นะครับเราเห็นอยู่ตามต่างจังหวัดเขาก็ทำมันแบบนี้นะเขาไม่ได้มีวิศวกรนะครับแล้วเขาเขาก็จอดรถไถรถปิกอัพรถใช้งานกันก็อย่างนี้นะครับแต่ฐานเสายึดให้ดีๆนะเนี่ยค่าของต่อตารางเมตรเนี่ยเจ็ดแปดร้อยทำได้ไหมช่างต่างจังหวัดก็ทำได้เพื่อนๆทำเองยังทำได้เลยบางคนเชื่อมเหล็กเป็นตัดเหล็กได้ก็ทำได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คิดให้ดูว่าเราเปิดไปตามเว็บนะเขาจะบอกว่าเหล็กเท่านี้เส้นเท่าไหร่เส้นเท่าไหร่เส้นกี่ตังเส้นกี่ตังผมก็เลยลองคูณให้ดูค่าของแค่หมื่นกว่าบาทเห็นไหมแต่ตอนนั้นอ่ะอ่าเหล็กมันถูกตอนนี้มันเหล็กมันเท่าไหร่เพื่อนๆก็ดูตรงนี้นะครับอ่าตรงเนี้ยผมคิดให้แล้วว่ามันกี่ท่อนกี่ท่อนน่ะเพื่อนๆก็ไปลองดูนะครับว่าเท่านี้ท่อนแล้วไปซื้อตามท้องตลาดเท่าไหร่มันก็ได้ราคาคร่าวๆมาแล้วนะหลังคาจอดรถทรงจั่วหน้ากว้างหกเมตรชุดหลังคาจอดรถเหมือนกันนะครับมันน่าสนใจเพราะอะไรเอ้ยไม่ใช่หลังคาศาลาศาลาทรงจั่วแต่มันอยู่ในชุดที่จอดรถเออโอเคเอาใหม่ขอโทษขอโทษนะครับ อันเนี้ยมันสามารถที่จะไปประยุกต์ทำเป็นที่จอดรถได้นะที่จอดรถได้ที่มันหน้ากว้างหกเมตรนะครับเห็นไหมเดี๋ยวมันมาหกเมตรแล้วนะมันจะดูแล้วมันจะไม่ไม่ประหยัดแล้วนะตอนนั้นน่ะจะบอกอะไรดีอ่ะถามมันเข้ามาแล้วกันอ่ะถามเข้ามาแบบนี้ว่าเนี่ยตอนนี้กำลังจะจะจะขึ้นมาแบบนี้แล้วอะนะครับโครงหลังคาทำยังไงดีให้ผมช่วยแนะนำให้หน่อยนะครับตอนนี้หลังคามันเอ่อหกเมตรแล้วก็ด้านลึกมันเนี่ยสิบสี่เมตรนะครับผมก็เลยบอกว่างั้นตั้งเสามันเยอะๆนะครับใส่กรุอะไรเข้าไปนะครับหลังคาก็จะเป็นทรงนี้เลยนะเป็นทรงจั่วนะครับแต่จั่วนี่มันต้องถักให้ถูกนะครั้งที่แล้วเพื่อนๆก็มาส่งใส่จั่วมาให้ดูนี่นะครับบอกว่าช่างใส่มาจั่วแบบนี้ผมบอกเฮ้ยใส่จั่วแบบนี้ไม่ได้มันแอนทรงจั่วเนี่ยมันต้องมีการถักเหมือนกันถ้ามันยิ่งกว้างๆเนี่ยมันต้องถักนะครับมันต้องใส่ตัวตั้งตัวเฉียงเข้าไปแล้วก็ใส่ให้ถูกนะครับงั้นตัวตั้งตัวเฉียงเนี่ยมันจะเริ่มเป็นทรงแบบนี้แล้วมันจะไม่ใช่ว่าใส่เป็นเหล็กเส้นเดี่ยวๆแล้วก็เอ่อตั้งขึ้นไปอย่างนี้เอาไปเชื่อมมันอย่างนี้นะครับมันทำเชื่อมเชื่อมให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำได้แต่เหล็กมันต้องใหญ่นะครับการที่เหล็กมันใหญ่เนี่ยเสามันก็ต้องใหญ่ตามนะเพราะพอมันมุงหลังคาไปเนี่ยหลังคามันจะบิดมันจะแอ่นลงมามันจะถีบที่เสาอ่าก็ต้องอธิบายกันแบบนี้นะงั้นพอถีบที่เสาแล้วมันต้องมีคือมันไม่ใช่ว่าขึ้นไปเฉยๆแล้วก็มันจะอยู่นะครับงั้นอะเสเสาคือดั้งมันจำเป็นอกไก่เป็นมันจำเป็นหมดนะครับโบราณสอนเอาไว้มันยังไงมันจำเป็นนะครับมันก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับเป็นเสาหลอกๆไปก็ก่อเข้าไปนะครับนี่มันก็จะได้อะไรแบบนี้นะครับค่าของ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตอนนี้ไม่รู้แล้วนะแต่ว่ามีจำนวนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ได้นะต่อไปนะครับอยู่ในชุดของหลังคาจอดรถเหมือนกันนะเอาไปประยุกต์ใช้ได้หรือเอาไปทำร้านค้าได้นะอันนี้เป็นแบบคล้ายๆกับเป็นร้านค้าเลยนะแต่ว่าอยากถ้าอยากได้เอาไปทำหลังคาจอดรถก็ทำได้นะครับนี่นะตอนนี้ตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้ตอนนั้นนะครับเป็นร้านค้าขนาดสี่เมตรแล้วก็ลึกเข้าไปสิบห้าเมตรนะครับถ้าเอาประตูออกมันก็เป็นที่จอดรถถูกไหมหรือว่าจะเอาไว้จอดรถก็ได้ก็ทำประตูมาปิดช่องช่องช่องเอาไว้นะครับหรือว่าเอาข้างหน้าเนี่ยจอดรถข้างหลังเป็นบ้านที่อยู่อาศัยมันทำได้หมดนะครับสำคัญคือโครงมันจะไปยังไงนะครับงั้นเวลาเพื่อนๆมาถามช่วยบอกให้ไปดูตัวนี้ไปดูตัวนี้คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าทำไว้เยอะทำไว้เยอะมากปีที่แล้วทำไว้เยอะมากทรงร้านค้าทรงที่จอดรถเนี่ยทำไว้เยอะมากนะครับเพราะเข้าใจอยู่ว่าเวลาเพื่อนๆอยากที่จะได้ร้านค้าหรือว่าอยากได้เอ่อเอาไว้ค้าขายเล็กๆน้อยๆตามหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับทรงมันจะประมาณเนี้ยสี่คูณสี่ สี่คูณห้า ห้าคูณห้า ห้าคูณหก สี่คูณหกอะไรประมาณนี้นะครับที่มันจะลงตัวที่สำคัญคือให้มันลงตัวเลขคู่อ่ะตามความคิดผมนะถ้าลงตัวเลขคู่เนี่ยมันจะจัดของจัดร้านได้ง่ายนะครับสี่คูณหก สี่คูณสี่นะครับอย่างเพื่อนๆไปวางโต๊ะมันก็สองเมตรไปวางหน้าร้านวางแผงมันก็จะเมตรแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าวางเตียงมันก็สามฟุตสี่ฟุตหกฟุตไอ้ฟุตฟุตเนี่ยพอสามฟุตมันก็จะเก้าสิบ เก้าสิบมันคือหนึ่งเมตรนะอ่ะมันก็จะลงตัวนะครับสี่ฟุตก็เมตรยี่สิบมันอาจจะเอ่อมีเศษนิดหน่อยแต่มันก็จะมันเป็นเลขคู่มันจะลงตัวเอ่อหกฟุตหกฟุตก็เมตรแปดสิบใช่ไหมเอ่อเมตรแปดใช่เมตรแปดสิบอ่าใช่เมตรแปดสิบเมตรแปดสิบมันก็สองเมตรโอเคนะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเอาประตูออกเอาอะไรออกมันก็เป็นที่จอดรถหรือเป็นโกดังหรือเป็นอะไรร้านค้าที่จอดรถมันเป็นได้หมดนะครับเวลาเพื่อนมาถามเป็นโกดังนี้เท่านี้เท่านี้อ่าตัวนี้ได้เลยครับผมก็เลยมารวบรวมให้ดูนะครับว่าความน่าสนใจมันอยู่ที่โครงหลังคามากกว่านะครับโครงหลังคามากกว่าไม่ใช่ว่ามันเล็กนิดนึงใหญ่นิดนึงมันจะไปไม่ได้นะครับมันก็จะดูเป็นตัวอย่างได้อะไรแบบนี้นะครับต้องเข้าใจผมทำความเข้าใจแบบนี้ว่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับแล้วก็ไปจ้างช่างเพื่อนๆจะจินตนาการจะนึกภาพออกยังไงว่าช่างใส่อะไรมาให้บ้างทำเสาทำโครงหลังคาอะไรมาให้บ้างนะครับงั้นถ้ามาดูในคลิปของผมหรือมาดูในคลิปของช่างโรจน์เนี่ยนะครับก็จะนึกออกว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะช่างเขาทำนี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะตั้งเสาทำฐานรากทั้งตั้งเสาขึ้นไปแล้วก็จะมีขื่อมีอาเสมีแปลมียันทันอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยมันล็อกละหกสิบตารางเมตรต่อล็อกนะครับมีพื้นที่พักอาศัยข้างหลังอันเนี้ยก็คิดว่ามันเป็นพักอาศัยแล้วก็เป็นร้านค้าอ่าร้านค้าสักสี่สิบตารางเมตรที่พักอาศัยยี่สิบตารางเมตรพอไหมก็น่าจะพอนะถ้าเราใส่เตียงเอาไว้เฝ้าร้านนะครับใส่เตียงใส่ตู้เย็นใส่ ตู้เสื้อผ้านะครับหรือว่าจะทำเป็นห้องน้ำข้างหลังก็ยังทำได้นะนะครับอ่ามันก็จะประมาณนี้มีเสา มีอาเสมีจันทันมีแปรทำอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ยมันจะประหยัดนะครับอย่าไปทำแบบโอ้โหไม่ได้เลยผมต้องทำหน้ากว้างมีที่เท่านี้มีสิบสองเมตรผมก็จะพาดกว้างสิบสองเมตรเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูโครงใหญ่ๆเดี๋ยวมีหลังๆนะครับมันก็จะอะไรประมาณนี้ตั้งร้านได้ถ้าอยากได้สองร้านคู่ก็ทะลุผนังมันซะนะครับอ่านี่ก็มีท้ายคลิปก็จะมีประมาณราคาต่อพื้นที่ไว้ให้แต่ว่ามันเป็นประมาณแบบหยาบๆนะอ่าแบบประมาณว่าค่าของเฉยๆนะครับเพื่อนๆจะไปใส่ไฟท่านนี้ทาสีนี้มันไม่มีนะครับไม่มีของผมไม่มีอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวนี้ขอเสริมอีกตอนนึงนะครับขอแทรกตรงนี้นะครับในไลฟ์เนี่ยเตรียมไว้แล้วนะครับแต่ว่าพอทำสไลด์จริงแล้วมันมันข้ามไปมาเลยลืมไปเลยนะครับพอไลฟ์เสร็จปุ๊บนึกขึ้นได้ว่าอ๋อลืมตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่จอดรถครับข้างบนนั่งเล่นได้นะปรับใหม่จากตัวของเก่านะครับโดยตัวนี้ใช้เป็นซีเมนต์บอร์ดนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับซีเมนต์บอร์ดนี่มันรั่วนะอ่าต้องมันรั่วมันรั่วยังไงก็คือเวลาเราขึ้นไปเดินบ่อยๆตากแดดตากฝนนะครับมันหดเข้าขยายออกหดเข้าขยายออกเนี้ยทุกวันทุกวันเนี่ยตามร่องตามหัวตะปูตามหัวน็อตเนี่ยมันจะรั่วได้นะครับของเก่าเป็นแบบนี้นะเนี่ยนะครับของเดิมเนี่ยเพื่อนๆถามเข้ามาเนี่ยของเก่านี่เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆถามเข้ามาเนี่ยอยากได้เป็นเสาห้าต้นนะช่างโรจน์จัดเป็นห้าต้นนะครับข้างหลังเนี่ยสามต้นนะข้างหน้าเนี่ยสองต้นนะครับอ่าแล้วก็ลองทำเป็นบันไดเวียนขึ้นไปอย่างนี้นะครับเสาห้าต้นเนี่ยสูงสองเมตรห้าสิบนะครับข้างล่างจอดรถได้นะข้างบนเป็นไว้นั่งเล่นไว้เป็นซีเมนต์บอร์ดทำเป็นซีเมนต์บอร์ดทำโครงคร่าวทำอะไรข้างบนไว้นะครับตัวใหม่เนี่ยช่างโรจน์จัดไว้ให้ใหม่นะครับเป็นเสาหกต้นนะไม่เอาห้าต้นแล้วนะครับถ้าสี่มันก็จะดูกว้างๆไปหน่อยนะแล้วก็เหล็กมันก็จะใช้ใหญ่กว่านี้นะครับทีนี้ก็เลยจัดเป็นหกต้นไปเลยนะก็เวลาเอารถเข้าคือเอาเข้าทางด้านสั้นนะครับพอดูไปรอบๆก็จะเห็นว่าบันไดเราอาจจะใส่ทางนี้ก็ได้นะอันเนี้ยในคลิปที่ในลิงก์ข้างล่างคำอธิบายนะช่างโรจน์ใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับก็ไปดูตัวเต็มๆได้นะไอการรั่วของมันเนี่ยอันเนี้ยช่างโรจน์ต้องให้เครดิตของ เอส ซี จี Brand นะ เอส ซี จี Brand เนี่ยเขาแชร์ไว้ตั้งนานแล้วนะครับว่าจะใช้ซีเมนต์บอร์ดของเขาเนี่ยถ้าเกิดอยากเอาไปทำเป็นหลังคานะครับมันต้องไปทำกันซึมนะนะครับไอตอนทำกันซึมเนี่ยมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับเอาซีเมนต์บอร์ดปูเอากาวทาทีนึงแล้วก็ waterproof แปะไว้นะครับซีเมนต์ปรับระดับอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ถึงปูกระเบื้องเซรามิกนะของ เอส ซี จี ของเจ้าของแบรนด์เขาแนะนำไว้อย่างแบบนี้เลยนะครับเวลาเอาไปใช้ก็ต้องคำนึงถึงโครงคร่าวโครงเหล็กของเราด้วยนะว่ารับไหวไหมนะฮะเพราะมันมีทั้งซีเมนต์บอร์ดมีทั้งซีเมนต์ปรับพื้นนะซีเมนต์ปรับพื้นห้าเซนมันก็หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรแล้วนะนะครับไหนมีกระเบื้องเซรามิกอีกพอเราเอาหลังคาออกพอเราเอาดาดฟ้าออกนะก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเอารถจอดได้คันหนึ่งแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดข้างๆได้นะครับรถกระบะก็จอดได้นะคันหนึ่งแบบนี้นะครับแต่เวลาตอนเข้าเนี่ยต้องอาจจะต้องถอยหลังเข้าหรือว่าถอยเข้าไปตรงๆนะครับหรือว่าเดินหน้าไปตรงๆนะครับข้างบนได้พื้นที่ระเบียงสิบแปดตารางเมตรนะเนี่ยใส่เฟอร์นิเจอร์ใส่โต๊ะนั่งเล่นใส่เก้าอี้นั่งเล่นได้เลยนะสบายๆนะอยู่ข้างบนเนี่ยสักสี่คนห้าคนได้นะสบายๆนะครับอ่าเนี่ยโครงเข้าข้างล่างก็จะดูทีๆแบบนี้นะท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะก็จะมีท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะก็จะมีปริมาณนะครับของโครงสร้างนะคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะส่วนค่าของค่าแรงเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็ลองไปปรับกันดูเองนะครับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์หรือเศรษฐกิจของทุกวันนี้นะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับค่าอื่นๆเนี่ยมันยังมีเยอะแยะนะเช่นค่าสีค่า ของใช้ค่าแรงช่างค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มันแค่ค่าวัสดุเฉยๆนะครับ